ประธานสภาที่เคารพครับ ผมดนุพร ปุณณกันต์นะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ จากพรรคเพื่อไทยครับ วันนี้ขออนุญาตท่านประธานได้ อภิปรายในเรื่องของร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ครับ ซึ่งในส่วนของผมครับได้รับมอบหมายจากทางพรรคเพื่อไทย ให้พูดของในภาพรวมนะครับ ว่าวิธีการจัดทำงบประมาณต่างๆเราคำนึงถึงอะไรบ้างและ ภาพรวมในการใช้งบประมาณของรัฐบาลชุดนี้ในปีนี้เราจะตั้งเป้าที่อะไรกันบ้าง ผม ฟังท่านจุรินทร์อภิปรายเมื่อสักครู่ครับขออภัยที่ต้องเอ่ยนามท่านนะครับ ก็เรียนว่าไม่ค่อยเกี่ยวกับงบประมาณเท่าไหร่ครับท่าน พาดพิงไปถึงเรื่องของ กฎหมายที่จะนิรโทษกรรมซึ่งผมว่าตอนนี้อยู่ใน คณะกรรมาธิการที่กำลังศึกษาอยู่นะครับท่านจุรินทร์รอสักครู่ครับเดี๋ยวเมื่อเราเปิดสภาในเดือนหน้าแล้วผมเชื่อว่ากฎหมายนี้ก็จะกลับเข้ามาในสภาผู้แทนราษฎรมาพูดคุยกันครับ ผมเรียนว่าแบบนี้ครับ ว่าการจัดสรรงบประมาณ แต่ละปีของภาครัฐนั้น ง่ายๆครับ เราก็ต้องไปดูครับว่า งบแต่ละส่วนนั้นควรจะใช้ในเรื่องอะไร ก็คือพิจารณาจากปัญหาครับว่าประเทศเรานั้นเผชิญกับปัญหาอะไรบ้าง ต้องได้รับการแก้ไขเร่งด่วนอย่างไร ตอนนี้ประเทศมีปัญหาหลักอะไร ผมขออนุญาตแบ่ง ออกเป็นในแต่ละด้านนะครับผมเรียกว่าเป็นพันธนาการ6อย่างหรือว่าเป็นปัญหาของประเทศทั้ง6อย่างนั่นเองครับ พันธนาการที่1ครับ เรามีปัญหาในเรื่องของการแข่งขันในตลาดโลก เมื่อพิจารณาจาก GDP ปีที่แล้วครับ GDP ของประเทศไทยนั้นเราโตเพียงแค่ 1.9% ครับ เมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน และผมก็เห็นด้วยครับจากท่านจุรินทร์ครับ ก็ที่มาเปรียบเปรยครับว่างบปี 67 นั้นเหมือน เป็ดง่อยครับ แต่ท่านอาจจะลืมไปครับ ว่าเป็ดง่อยของท่านจุรินทร์เนี่ยครับ เกิดและเติบโต ในรัฐบาลที่แล้วครับ เพียงแต่วันนี้รัฐบาลโดยการนำของท่านเศรษฐา พยายามจะจัดงบปี 68 ครับ เพื่อจะรักษาเป็ดง่อยตัวนี้ให้ลุกขึ้นเดินได้ และไม่ใช่เป็ดขี้เหร่แล้วครับถ้าเศรษฐกิจดีครับมีเงินเหลือเฟือไม่ต้องห่วงครับศัลยกรรมบ้านเราทำเก่งครับ เป็ดขี้เหร่ของท่านจะไม่เป็นเป็ดขี้เหร่อีกต่อไปครับ เพราะฉะนั้น ในปีนี้ครับ สภาพัฒน์ได้คาดการณ์ครับ ว่า GDP ของประเทศไทยจะโตเพียงแค่ประมาณ 2-3% เท่านั้นเอง นั่นแปลว่าอะไรครับแปลว่าประเทศเรานั้นกำลังจะสูญเสียความสามารถในการแข่งขันในตลาดโลก เมื่อเราสูญเสียการแข่งขันในตลาดโลกสิ่งที่ตามมาครับจะส่งผล อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ต่อเศรษฐกิจของประเทศไทย ความเป็นอยู่ปากท้องของพี่น้องประชาชน จึงเป็นพันธการ ที่หนึ่งที่เราต้องรีบแก้ไขครับ มาสู่พัฒนาการที่สองครับ ผมขอเรียกว่าสังคมไร้ทางออกครับ ที่ผ่านมาครับ ไทยเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับโครงข่ายการรองรับทางสังคม นั่นคือระบบที่รัฐบาลจะต้องคอยดูแลพี่น้องประชาชนให้ความช่วยเหลือในปัจจัยทั้ง4ของชีวิต ให้ประชาชนทุกคนนั้นได้รับสวัสดิการที่ดีเพียงพอต่อการดำรงชีพ เมื่อระบบไม่ดีแน่นอนครับ ประเทศเราจึงมีพี่น้องประชาชนจำนวนมากครับ ต้องเดือดร้อนจากสภาวะเศรษฐกิจ ที่โหดร้าย และไม่มีโอกาสที่จะให้ใครได้มีโอกาสล้มเหลวครับ หมายความว่าถ้าท่านทำธุรกิจ แล้วพลาดขึ้นมา ธุรกิจของท่านนั้นล้มแล้วคือตายอย่างเดียวเท่านั้นครับ นี่จึงเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราต้องรีบแก้ไขครับ มาสู่พัฒนาการที่3ครับ เราไม่มีความพร้อมในการรับ กับความเปลี่ยนแปลงหรือว่าผลกระทบใหญ่ที่อาจจะเกิดขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆครับท่านเห็นในสไลด์ครับภาพอาจจะเล็กไปสักนิดหนึ่งต้องกราบขออภัยนะครับแต่พี่น้องประชาชนทางบ้านคงยังพอเห็นครับ นึกถึงเหตุการณ์โควิด -19 ครับ หลายคนยังคงจำได้ครับในช่วงแรกๆที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครับเรามีปัญหาในการ จัดการผลกระทบครับไม่มีประสิทธิภาพมากเพียงพอที่จะรับมือ ถุงมือยางก็ขาดครับ หน้ากากอนามัยก็หายากครับ ใครดูแลครับสมัยนั้นผมไม่ทราบ ในสถานการณ์ปัจจุบันครับนอกจากโควิด -19 แล้ว ความเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีต่างๆเราก็ไม่มีการพัฒนาระบบที่มีประสิทธิภาพมากเพียงพอครับ ในการที่จะต่อสู้กับประเทศอื่น ทำให้พวกเรานั้นอยู่ในกลุ่มที่ท้ายๆของภูมิภาคนี้ครับ มาถึงพัฒนาการที่4ครับ เป็นกับดักความเคยชิน และความหวาดกลัวในอดีตครับ เรื่องนี้พูดง่ายๆครับเป็นเรื่องของความมั่นใจ ของนักลงทุนครับ ถ้าเราย้อนไปดูครับ วิกฤตเศรษฐกิจเมื่อปี 2540 ครับ พวกเราเรียกกันว่าวิกฤตต้มยำกุ้งครับ ผมเรียนว่า นอกจากวิกฤตต้มยำกุ้งแล้วเราเคยเจอวิกฤตเศรษฐกิจแล้วตั้งแต่ปี 40 ถึงปี 67 นะครับ เราไม่ใช่เผชิญแต่วิกฤตเศรษฐกิจอย่างเดียวครับ เรามีทั้งวิกฤตทางการเมืองมีทั้งม็อบ มีทั้ง อุทกภัยใหญ่ในปี 54 หลังจากการเลือกตั้ง และแน่นอนครับปี 62 ไม่กี่ปีที่ผ่านมาเราเผชิญกับโควิด -19 เหตุการณ์เหล่านี้ครับเกิดขึ้นวนไปวนมาในประเทศไทย ทำให้พี่น้องประชาชน กลัว และก็ไม่กล้าที่จะเริ่มลงทุนกับสิ่งใหม่ๆซึ่งเป็นปัญหาที่รัฐบาลจะต้องสร้างความมั่นใจให้กับ ภาคเอกชน มาถึงพัฒนาการที่ 5 ครับ ที่ผ่านมาประเทศเรานั้น เน้นการแก้ปัญหาที่อยู่ตรงหน้าเพียงอย่างเดียวครับ ขาดการจัดการและการวางแผนแบบบูรณาการของทุกภาคส่วนต่อปัญหาในระยะยาว และผมจะได้เรียนต่อไปครับว่าเราจะแก้ปัญหา เรื่องนี้อย่างไร มาสู่พัฒนาการที่ 6 ครับ ความมั่นคงในชีวิตของประชาชนยังคงทรุดโทรมครับ ปัญหาความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินครับยังคงเป็นภารกิจใหญ่ของรัฐบาลครับ เราไม่กล้าที่จะปฏิเสธเรื่องเหล่านี้ครับ เราบอกว่าประเทศไทยเป็นเมืองสงบครับแต่ในความเป็นจริงครับดูตามข่าวได้เลยครับมีการฆาตกรรมจี้ปล้นยาเสพติดต้มตุ๋นหลอกลวงแก๊งคอลเซ็นเตอร์เกลื่อนประเทศไปหมด ดังนั้น เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่เราจะต้องแก้ไข ทั้ง 6 พันธนาการครับ ดังนั้นครับ คำตอบที่เราจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ รัฐบาลจึงได้นำเสนอ 142 นโยบายครับและ Ignite Thailand ทั้ง 8 ด้านของท่านนายกรัฐมนตรี ทำงานควบคู่กับนโยบายของพรรคเพื่อไทยครับ 1 ครับการแก้ไขปัญหาตลาดที่โตช้ากว่าคู่แข่ง เราต้องยกระดับตลาดของไทยครับ ให้เป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อุปทานโลก เราควรจะเป็นผู้นำ ตลาดโลกหรือเป็นผู้กำหนดเทรนด์ของตลาดโลก ผ่านนโยบายตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ของพรรคเพื่อไทยครับ การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจดิจิทัลที่รัฐบาลนำเสนอและเร่งพัฒนาให้นโยบายนี้เป็นจริงให้เร็วที่สุดครับ เราจะมีการผลักดันศูนย์กลางการบินครับ เช่นที่ท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางไปหลายๆประเทศครับท่านไปติดต่อว่า นานาประเทศควรจะมาเปลี่ยนเครื่องที่ประเทศไทยไหมมีเครื่องบินตรงจากหลายประเทศมาตรงที่ประเทศไทยหรือไม่โดยไม่ต้องพักเครื่องที่อื่น เพื่อทำให้ประเทศไทยนั้นเป็นฮับของการบินในภูมิภาคนี้ให้ได้ครับ และแน่นอนครับ ประเทศไทยควรจะมีการผลักดัน ศูนย์กลางการขนส่งของภูมิภาคครับ ที่ท่านนายกได้แถลงไปแล้วครับทั้งในเรื่องของโครงการ Land Bridge ครับที่จะไปเชิญชวนต่างประเทศมาลงทุน โครงการขนส่งระบบรางความเร็วสูงครับที่เชื่อมประเทศไปสู่ภูมิภาคต่างๆถ้าทางไปอีสานครับก็จากกรุงเทพไปหนองคายข้ามไปลาวออกไปจีนหรือจะลงใต้ครับจากกรุงเทพ ลงไปถึงมาเลเซียไปถึงสิงคโปร์ และแน่นอนครับนโยบายหนึ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญก็คือ เราจะผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางผลิตยานยนต์แห่งอนาคตหรือว่ารถ EV รถไฟฟ้าซึ่งเราทำสำเร็จไปแล้วในเบื้องต้นนะครับมีหลายประเทศหลายบริษัทตอบรับนโยบายดีๆของประเทศไทยครับ อีกนโยบายหนึ่งครับ ที่รัฐบาลชุดนี้ให้ความสำคัญตั้งแต่ก่อนนะครับที่ท่านนายกมารับตำแหน่ง นั่นคือนโยบายในเรื่องของการท่องเที่ยวครับ การท่องเที่ยวจะเป็นการหารายได้ระยะสั้นและกลางของประเทศครับ แต่แน่นอนครับการท่องเที่ยวนั้นถือว่าเป็นควิกวิน นโยบายต่างๆครับสนับสนุนการท่องเที่ยวจะเห็นได้เลยครับเรื่องของวีซ่าฟรีต่างๆนะครับที่รัฐบาลไปเจรจาไม่ว่าจะเป็นจีนอินเดียรัสเซียคาซัคสถานไต้หวันนะครับและผมเชื่อว่ายังมีอีกหลากหลายประเทศครับที่กำลังเจรจาให้เข้ามาในประเทศไทยโดยไม่ต้องใช้วีซ่า ท่านจะเห็นครับว่าจำนวนตัวเลขของนักท่องเที่ยว และเม็ดเงินต่างๆที่ไหลเข้าสู่ประเทศไทยนั้น เพิ่มขึ้นอย่างเป็นนัยสำคัญเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา นอกจากนั้นครับต้องมีการพัฒนาตลาดของไทยนะครับ โดยไม่ได้จำกัดเฉพาะอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เท่านั้นครับแต่รวมถึงอุตสาหกรรมขนาดย่อมนะครับงานฝีมืองานท้องถิ่นอย่างนโยบาย Soft Power ของพรรคเพื่อไทยครับ และผมเชื่อครับนโยบายนี้รัฐบาลและพรรคเพื่อไทยจะช่วยกันสนับสนุนครับให้ทุกภาคส่วน ผลักดันให้เศรษฐกิจของประเทศนี้เติบโตไปพร้อมๆกันได้ครับ แน่นอนครับ การแก้ไขปัญหานี้จำเป็นครับที่จะต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน อย่างเช่นการออกรถโชว์ของท่านนายกรัฐมนตรีครับเป็นการเดินสายเจรจาการค้ากับต่างประเทศ ท่านเดินทางมากมายครับ ทั้งสหรัฐอเมริกาไปกัมพูชาฮ่องกงบรูไนมาเลเซียจีนซาอุดิอาระเบียลาวญี่ปุ่น เป็นต้นนะครับยังมีอีกมากมายครับนายกเดินทางไปเจรจาเชิญชวนให้คนเหล่านี้มาลงทุนในประเทศไทยเพื่อที่จะเพิ่ม GDP ให้กับประเทศเรา รวมถึงการทูตพาณิชย์เชิงรุกครับ ที่ไม่ใช่แค่ไปเจรจาแลกเปลี่ยนกันแค่พูดคุยเท่านั้นครับ เรานอกจากเชิญชวนมาลงทุนแล้วยังมีการแลกเปลี่ยนในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆอุตสาหกรรมต่างๆเศรษฐกิจและการเมือง และผมมองครับว่าการโรดโชว์ของท่านนายกเศรษฐานั้นเป็นวิธีที่เราหาทุกโอกาส และคว้าทุกโอกาสที่มีมาให้ประเทศไทย เพื่อให้ทุกฟันเฟืองในประเทศนั้นเดินหน้าและทำงานได้อย่างเต็มที่ครับทำให้ประเทศไทยนั้นกลับมาสู่สายตาของชาวโลก ที่บอกว่าเมืองไทยนั้นเป็นเมืองที่น่าลงทุนครับ ข้อที่2ครับนั่นคือการแก้ไขปัญหาว่าการไม่มีเครือข่ายการรองรับทางสังคมครับ แนวคิดนี้ครับผมเชื่อว่าทางพรรคเองและรัฐบาลเองเห็นพ้องต้องกันครับว่าเราจะมุ่งเน้น การประกันสิทธิและสวัสดิการขั้นพื้นฐานของพี่น้องประชาชน ยกตัวอย่างครับ30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวครับ นโยบายนี้ครับทำให้ลดความแออัดของโรงพยาบาลครับเราจะมีการใช้ระบบคอมพิวเตอร์ใช้ระบบ AI นะครับเป็นการพัฒนาเชื่อมโยงระบบข้อมูลทางด้านสุขภาพข้อมูลทางด้านการรักษาบริการข้อมูลการเบิกจ่ายต่างๆซึ่ง นโยบายนี้ครับจากผลสำรวจที่ผ่านมาไม่กี่อาทิตย์เนี่ยครับจะเห็นได้ว่าพี่น้องประชาชนให้ความพึงพอใจมาเป็นลำดับต้นๆครับ ถือว่าเป็นความสำเร็จขั้นต้นของนโยบายนี้และผมเชื่อครับ ว่า ภายใต้การนำของท่านนายกเศรษฐาจะพัฒนาโครงการนี้อย่างต่อเนื่องและดีขึ้นครับ สังเกตได้จากอะไรครับ งบปี68ครับ รัฐบาลมีการจัดสรรงบ สำหรับระบบสาธารณสุขยกระดับ30 บาทรักษาทุกที่ครับ 235,000 ล้านทีเดียวครับ ให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชนเรื่องสุขภาพเป็นหลักครับ และผมเรียนครับสุขภาพที่ดีเท่านั้นครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่ให้พี่น้องประชาชนสามารถออกไปทำมาหากินได้ครับ นอกจากนี้ครับนโยบายของรัฐบาลนะครับยังมีนโยบายที่สนับสนุน การลดหนี้หรือว่าพักหนี้ต่างๆครับเพื่อลดรายจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเกษตรกรการศึกษาต่างๆนะครับ นอกจากนั้นมีการพัฒนาในเรื่องของ ที่อยู่อาศัยของผู้มีรายได้น้อยครับ 20,000 ครัวเรือน เรามีการ ทำในเรื่องของการเรียนฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย15 ปีครับ นโยบายนี้ช่วยเหลือ เด็กๆเยาวชนของชาติ10 กว่าล้านคนครับ ให้เข้าถึงระบบการศึกษาให้เขามีความรู้ติดตัวเพื่อใช้ไปในการประกอบอาชีพได้อย่างยั่งยืนครับ ข้อที่3ครับการแก้ไขปัญหาในการเตรียมพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลง ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตครับ ในปัจจุบันนี้เราปฏิเสธไม่ได้จริงๆครับว่าเทคโนโลยีมีความสำคัญอย่างมาก เราต้องเร่งพัฒนาระบบให้ทันสมัยรวดเร็วและง่ายต่อการใช้งานครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแพทย์นะครับการศึกษาการเงินหรือว่าสิ่งแวดล้อม และสิ่งสำคัญครับ ที่ผมเห็นการจัดงบประมาณของรัฐบาลในปีนี้ ให้ความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์ครับ พูดง่ายๆก็คือการพัฒนาคนนั่นเองครับ เพราะในโลกแห่งเทคโนโลยีและดิจิทัล มีความต้องการทางแรงงานที่เปลี่ยนไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงครับ บางโรงงานทุกวันนี้ครับ มีการนำหุ่นยนต์มาทำงานแทนคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะมีการเปลี่ยนทักษะเสริมทักษะ หรือภาษาอังกฤษเขาใช้ว่าเรียกว่า upskill reskill นะครับ ผ่านโครงการของรัฐบาลอย่างทักก้าหรือว่า OFOS ก็คือ 1 ครอบครัว 1 ทักษะ Soft Power นั่นเองครับ รัฐบาลเองมีแผนที่จะพัฒนา ทักษะเฉพาะให้แรงงานนะครับเป็นหมื่นท่านครับ รวมไปถึงกองทุนอุดหนุน ผู้เข้ารับการฝึกอาชีพและสนับสนุนการเสริมทักษะแรงงานให้กับประชาชนกลุ่มต่างๆซึ่งผมเรียนแบบนี้ครับว่าการส่งเสริมทักษะเหล่านี้เป็นการติดอาวุธให้ประชาชนให้รู้เท่าทันของการเปลี่ยนแปลงทางด้านแรงงานที่จะเกิดขึ้นครับ ข้อที่4ครับเป็นการแก้ไขปัญหา กับการติดกับดัก ความกลัวในอดีตที่ผมบอกไปแล้วครับมีวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตการเมืองมากมายและแน่นอนครับตั้งแต่ปี 40 หรือวิกฤตต้มยำกุ้งครับ สมัยที่รัฐบาลของไทยรักไทยเป็นรัฐบาลครับ เรานั้นทำให้ประเทศไทยสามารถฟื้นตัวจากพิษเศรษฐกิจได้สำเร็จครับ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่ามีนักธุรกิจบางกลุ่มประชาชนบางคนหรือภาคการเงินรวมถึงภาคการธนาคารยังวิตกกังวลครับ ว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะกลับมาสู่วิกฤตเดิมๆอีกหรือไม่ ผมเรียนว่าหน่วยงานของรัฐนะครับมีหลายหน่วยงานครับที่สามารถในการรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ แต่รัฐบาลรวมถึงพรรคเพื่อไทยครับ เรามองเห็นว่าการทำอะไรในด้านใหม่ๆเปิดมุมมองใหม่ๆกล้าคิด กล้าทำและกล้าลงทุนจะเป็นการเปิดโอกาสให้กับประเทศครับที่จะพัฒนาเศรษฐกิจและกระตุ้น GDP ครับ ข้อที่5ครับ นั่นคือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่คำนึงถึงผลระยะยาวในอนาคต ผมพูดแบบนี้อาจจะฟังยากสักนิดนึงครับ นโยบายที่อธิบายได้ชัดเจนที่สุดนั่นคือ Digital Wallet ครับ นโยบาย Digital Wallet ครับคือมาตรการอัดฉีดเงินเข้าไปในระบบระยะสั้น เป็นการกระตุ้นตลาดให้สามารถขับเคลื่อนตัวเองได้มากขึ้น แน่นอนครับ จากการคำนวณตัวคูณทางเศรษฐกิจรวมไปถึงผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจที่คาดว่าจะเกิดขึ้นอาจจะแตกต่างกันไปตามแต่ละสำนักครับ แต่เมื่อพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วครับ พรรคเพื่อไทยและรัฐบาลครับ เราเชื่อครับว่าดิจิทัลวอลเล็ตนั้นจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ของประเทศไทย และเมื่อพิจารณาผลพวงต่อเนื่องของนโยบายนี้แล้วครับผมเชื่อได้ว่า จะเป็นการเร่ง กระบวนการยกระดับทางการเงินและดิจิทัลให้กับประเทศของพวกเราครับ แน่นอนครับ โครงการ Digital Wallet นั้น อาจจะถูกท้วงติงจากฝ่ายค้านบ้างนักวิชาการบางกลุ่มบ้าง แต่ผมเรียนครับว่า Digital Wallet นั้นไม่ใช่เรื่องที่ครั้งเดียวแล้วมันจบครับ แต่ Digital Wallet นั้นจะเป็นนกลไกที่กระตุ้นเศรษฐกิจ ไปทั้งระยะกลางและระยะยาวครับ เมื่อมีกำลังซื้อที่มากขึ้นแน่นอนครับ การผลิตก็จะสูงขึ้นด้วย เมื่อต้องใช้การผลิตที่สูงขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือการจ้างงานก็จะเพิ่มมากขึ้นครับ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งระบบครับ และเมื่อทุกท่านได้ดูข้อจำกัดต่างๆครับที่รัฐบาลบอกว่าจะให้ใช้ได้ในอำเภอในตำบลต่างๆสิ่งที่รัฐบาลต้องการครับ ก็คืออยากจะต้องการให้เม็ดเงินต่างๆ กระจาย ไปในสู่ ทั่วทุกตำบลทุกอำเภอของประเทศไทยครับ ไม่ได้ไปกระจุกอยู่ตามหัวเมืองใหญ่ๆหรือตามเมืองท่องเที่ยวครับ ดังนั้นครับ เมื่อดูสัดส่วนงบประมาณเราจะเห็นได้ว่างบประมาณที่หวังผลในระยะสั้นนั้น มีสัดส่วนเป็นเพียงแค่1 ใน 3ของงบประมาณเท่านั้นเองครับ เราจะพยายาม ใช้งบประมาณนี้ต่อยอดในระยะกลางและระยะยาวครับ โดยเฉพาะนโยบายการพัฒนาทุนมนุษย์ที่ผมได้เรียนไปแล้วครับ เรามีการมุ่งเป้านะครับที่จะผลิตทรัพยากรบุคคลเพิ่มครับ ที่สำคัญครับในเมื่อเราจะขยาย30 บาทรักษาทุกที่ เราจะขยาย บุคลากรทางการแพทย์ ทางการสาธารณสุขเพิ่มขึ้นอีกกว่า 40,000 คนครับ เรามีนโยบายส่งเสริมการเรียนรู้พื้นฐานทุกที่ทุกเวลาสำหรับประชาชนอีก 800,000 กว่าราย และผมเรียนครับ ที่ผมย้ำ2 รอบแล้วเพราะผมมองว่ารัฐบาลชุดนี้ให้ความสำคัญ กับการพัฒนาคนมากครับ ข้อที่ 6 ครับเป็นการแก้ปัญหาในข้อสุดท้ายที่ผมได้แบ่งเอาไว้นะครับนั่นคือการแก้ไขปัญหาความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินครับ พรรคเพื่อไทยเราให้ความสำคัญครับ กับปัญหานี้มาโดยตลอดตั้งแต่สมัยเป็นรัฐบาลตั้งแต่สมัยไทยรักไทยนะครับเราประกาศสงครามกับยาเสพติดอย่างจริงจัง จนถึงปัจจุบันครับเราก็สนับสนุนงบประมาณปี 68 ท่านไปดูเลยครับเรามีงบประมาณที่จะ บูรณาการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของประเทศนั้น งบปี 68 นั้นใส่ไว้กว่า 5,000 ล้านบาทครับ นี่ยังไม่รวมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เที่ยวหลอกลวงพี่น้องประชาชนนะครับเรามีการอายัดบัญชีม้าอายัด ซิมโทรศัพท์ต่างๆที่โทรไปหลอกพี่น้องประชาชนหลายหมื่นโทรศัพท์ไปแล้วครับ และแน่นอนครับเราจะบูรณาการทุกๆฝ่ายครับไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจกระทรวง DES กระทรวงยุติธรรมเพื่อที่ทำให้เรื่องนี้หมดหรือว่าน้อยลงจากประเทศไทยเร็วที่สุดครับ ท่านประธานครับผมเรียนว่าผมขออภิปรายให้เห็นภาพรวมของการจัดสรรงบประมาณปี68นะครับเพื่อให้เห็นถึงความสอดคล้องและคำตอบของปัญหาว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร ผมพยายามใช้เวลาไม่นานครับ การจัดสรรงบประมาณรายจ่ายปี68เรามุ่งเน้นในการแก้ปัญหาที่เศรษฐกิจไทยนั้น ไม่เติบโตตามศักยภาพครับ โดยมีเป้าหมายเพื่อใช้งบประมาณประเทศเป็นส่วนผลักดันเศรษฐกิจและ รายได้ของประเทศไทยครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้เงินงบประมาณที่มากขึ้น แม้เป็นเม็ดเงินเดิมนะครับกรอบและสัดส่วนนั้นหลายท่านจะมองว่าเหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ท่านไปดูเนื้อหาครับเนื้อหาของการทำงานนั้นไม่เหมือนเดิมครับ เมื่อกรอบเดิมแต่เนื้อหาในการทำงานไม่เหมือนเดิมก็จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันแน่นอนครับ โครงสร้างงบประมาณ ปี68ที่ผมได้พิจารณาอยู่นี่ที่อภิปรายอยู่นี่นะครับ เรานั้นจัดสรรอยู่บนข้อจำกัดและอุปสรรคครับไม่ว่าจะเป็นข้อจำกัดทางด้านกฎหมายเรื่องของงบประมาณผูกพันหรือว่ากรอบยุทธศาสตร์ชาติ20ปี ถ้าท่านไปดูในตัวเลขจะเห็นเลยครับ เรามีงบลงทุนเพียงแค่ 24% เท่านั้นครับ เราจึงจำเป็นต้องหาทางออกโดยการพิจารณาจากงบเดิม แต่ใส่เป้าหมายใหม่เข้าไปครับเพื่อใช้เม็ดเงินให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดให้ถูกทิศถูกทางเพื่อดันเศรษฐกิจให้เติบโตครับ โดยการจัดสรรงบประมาณปี 68 นี้ครับอาศัยนโยบายของรัฐบาลท่านนายกเศรษฐาและพรรคเพื่อไทยเป็นแกนกลางโดยวางอยู่บน4กลไกหลักนั่นเองครับนั่นคือการเพิ่มรายได้ ลดรายจ่ายขยายโอกาสและบริหารจัดการภาครัฐครับ ท่านเคยได้ยินคำนี้บ่อยๆตอนที่หาเสียงครับแน่นอนครับเราจะทำตามที่เราหาเสียงไว้ครับ งบประมาณปี 68 นั้นนะครับรัฐบาลมุ่งเน้นสร้างความยั่งยืนทางเศรษฐกิจเป็นสำคัญครับ ไม่ได้มุ่งเน้นแต่การแก้ปัญหาระยะสั้นนะครับแต่แท้จริงแล้วครับเราจะ มุ่งจะจัดการกับปัญหาในระยะกลางและระยะยาวอย่างชัดเจนครับอย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วนะครับเรามีงบ2ใน3ครับเป็นงบระยะกลางถึงระยะยาวทั้งสิ้นเลยครับโดยเราจะมุ่งเป้าอยู่ที่การขยายโอกาสครับนี่สำคัญทีเดียวครับ งบประมาณที่เราใส่ไว้ในส่วนนี้ของการขยายโอกาสนั้น 1.655 ล้านล้านบาทครับ ผมขอกลับมาเรื่องที่หลายคนเป็นห่วงเป็นใยครับนั่นคือ Digital Wallet ครับ ผมเรียนว่า เราไม่ได้เอางบ Digital Wallet นั้นลงตูมภายในปีเดียว500,000 ล้านครับ แต่ที่มาที่ไปของ งบประมาณที่จะมาอุดหนุนนโยบายนี้มี3ส่วนครับ งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 ที่เรากำลังพิจารณาอยู่นี่นะครับประมาณ 150,000 กว่าล้านบาทนะครับงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมงบประจำปี ของงบประมาณปี 67 นะครับที่กำลังใช้อยู่ปัจจุบันนี้ครับประมาณ 175,000 ล้านบาทครับแล้วก็มีงบทดลองจ่ายของสถาบันการเงิน ของรัฐนะครับในวงเงินประมาณ 170,000 กว่าล้านบาท ดังนั้นครับผมเรียนว่าผมอยากให้ พี่น้องประชาชนได้สบายใจครับ ว่าการจัดสรรงบประมาณครั้งนี้ จะอยู่ในเกณฑ์ของการรักษาระเบียบวินัยทางการเงินการคลัง รัฐบาลจะจัดสรรงบประมาณด้วยความระมัดระวังครับ และสิ่ง ภาพรวมที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ครับเป็นการจัดสรรงบประมาณปี 68 นี้ครับมีโครงสร้างและเป้าหมายที่ดีครับ คิดแบบมองภาพรวมเพื่อให้การแก้ไขปัญหาหลัก ทั้ง 6 ที่ผมได้เรียนไปแล้วของประเทศนั้น หายไปและอย่างมีประสิทธิภาพครับ ผมขอเรียนครับสิ่งที่ผมได้อภิปรายมาทั้งหมดนั้น ก็จะตอบไปทางฝ่ายค้านครับ ที่ได้บอกว่า ใช้วลีที่บอกว่าเจ๊งไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ ไม่จริงครับ ประเทศไทยเจ๊งไม่ได้ครับ รัฐบาลอาจจะยุบสภานายกอาจจะลาออกแต่ประเทศไทยนั้นเจ๊งไม่ได้ครับ ซึ่งผมก็ไปลองไปดูครับ คำว่าเจ๊งในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานครับ เจ๊งหมายถึงการเลิกกิจการแบบหมดทุนครับ ประเทศไทยไม่มีหมดทุนครับ ประเทศไทยเจ๊งไม่ได้ ประเทศไทยต้องเดินต่อไปแม้กระทั่งยุบสภาแล้วนายกยังต้องอยู่รักษาการครับ แต่มีอีกคำหนึ่งครับ คำว่าเจ๊ง หมายถึงคำว่าสิ้นสุดครับ ถ้านึกไม่ออกครับผมยกตัวอย่างง่ายๆครับ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้ยุบพรรคครับ นี่แหละครับ สิ้นสุดหรือว่าเจ๊งของจริงครับ เพราะฉะนั้นผมเรียนนะครับให้ทุกท่านนั้นได้ร่วมกันผลักดัน142นโยบาย ทำลาย6พันธนาการ และเราจะสร้างรัฐบาลนี้ให้เป็นรัฐบาลของพี่น้องประชาชน มาร่วมกันนะครับสร้างศักยภาพให้ทัดเทียมกับ ชั้นนำประเทศชั้นนำหลายๆประเทศในโลก เรามาร่วมกันสร้างประเทศไทยครับ ให้เป็นเสือ ตัวที่5ของเอเชียอย่างสง่างามขอบคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณครับ